สวัสดีครับผมอยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับเรานะครับจะมาเล่นม้าสาย critical นะครับผมตอนแปลงร่างเป็นม้าเนี่ยบอกเลยว่าแม่งคีได้เว้ยและแม่งคีแรงด้วยของที่เราจะออกกันนะครับชิ้นแรกคือบูทลด cooldown ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เก่งร่างมนุษย์เลยสายนี้นะร่างมนุษย์แม่งโคตรอ่อนเลยเน้นแปลงร่างบนม้าเน้นเก่งบนม้า ulti มัน cooldown นานเราเลยต้องเอาลด cooldown มาหน่อยนะครับ Spear of Longinus ถ้าคุณอยากไปสายแรงเลยนะสายแรงแบบแรงจ๋าๆเลยนะออก Broken มาแต่ผมมาจะเอาลด cooldown มานะครับเพราะว่าต้องเน้นแปลงร่างบ่อยนิดนึงนะและโคตรโกงเอา Longinus มา Omni Arm ของคู่กายขาดไม่ได้แต่ออก Frost Cape Omni Arm อะไรประมาณนี้ดีนี่เลยครับคือไฮไลท์ของเราครับคือเจ้าชิ้นนี้แหละดาบคีนะครับผมไฮไลท์ของเราตอนแปลงร่างเป็นบนม้าคีได้เดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับดาบ200เคียวดาบ200อันนี้คือการันตีความแรงส่วนเคียวตอนแปลงร่างบนม้าเนี่ยเคียวเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องรีบลงม้าครับพลังแฝงผมจะใช้เป็น Curse of Death rune ผมเน้นเป็นใช้คี16 ใช้ rate 10 เม็ดนะครับแล้วก็ใช้โตนเนี่ย4เม็ด Assassinate 6 เม็ดนะครับแล้วก็ใช้เป็น Dragon 10 เม็ดมันก็จะตกอยู่ที่คี18%คือเราอะออกคีมาแค่ชิ้นเดียวใช่ปะมันคีน้อยครับผมเลยจำเป็นที่ต้องเอาอัตรา critical มาจริงๆก็อยากจะได้พวกคีแรงเหมือนกันนะแต่กลัวมันคีไม่บ่อยไม่ใช่อะไรหรอกทดลองให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนรถก่อนเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ยผมบอกให้ดูแปลงร่างมันมา คีเห็นปะ คี มันคีได้คีที 1,000 นะอันนี้ผมออกแค่ดาบคีชิ้นเดียวนะอุ้ยคีทียังอะ เฮ้ยออกดาบชิ้นนี่ผมออกดาบแค่นี้ไม่คีทีเลยแสดงว่า rune นี้ work เอาไปลองเล่นดูโอเคก่อนเราจะไปลองเล่นจริงนะครับก็ฝาก Richman Shop ไว้หน่อยครับเว็บเติมเกมที่ดีที่สุด
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีบริการแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สามารถเติมได้ในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
พร้อมมาขี้ของข้าแต่กว่ามันจะขี้เนี่ยก็ item นู่นเลยนะที่3ที่4นะ ผมเลือกออกที่จะเป็นลด cooldown นะครับเพราะว่า ulti ม้าเนี่ย cooldown ค่อนข้างนานแล้วก็ประโยชน์ค่อนข้างน้อยร่างธรรมดาเนี่ยมันจะไปโกงตรงร่างม้า ม้าร่างโกงมากโอเมนเจโอเมนว่ะผมไม่ชัวร์ว่าวัดกับโอเมนไหวเปล่าเจมส์เล่นอะไรเอนโซเหรอ
ชิว
ให้โอเมนเคลียร์ก่อนนะไม่เสียหายอะไรอะ
เพื่อนเอียงขึ้นไป เพื่อนไม่ขึ้นเพื่อนดัก ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเพื่อนขึ้นไปแล้ว
โหมันมาช้าไปหน่อยอ่ะ
โหแรกว่ะไอ โอเมนฟิกนะ โอเมนไม่มีบูทเกาะนี่เราอาจจะสู้ลำบากนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก ช่วยตีช่วยตีหน่อย
นี่นี่นี่เดี๋ยว
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
โอ้โหเต็มไม่เต็มหน่วยเลยว่ะ กูหลักกูหลักกูหลักวิ่งกูหลักกูหลักกูหลัก
ไหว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  เอ้า ไม่มันไม่เก่งไปเลยวะร่างม้าเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างเก่งเลย
เปิดมาทีสยองทั้งทีม
เนี่ยร่างธรรมดาไม่เก่งเลยเว้ย ไม่เก่งร่างม้าแบบม้าเราคูลดาวนานมากอ่ะผมออกแล้วคูลดาวมาช่วยได้เยอะ6 วิกูมีติเล่นได้นะ
กำลังไป
ตาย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 
ไม่เป่า
ตายตายตาย เอากวกเอากวก ไม่ได้แล้วพอแล้ว รับมือไงวะปีศาจจัดอะทะลวงหลังบ้านอะปีศาจทะลวงประตูหลังอะ
โอ้โดนงัดว่ะเลยงัดไม่ได้ พาไปให้หมดพี่
ไหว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  ถ้ากูอยู่ล่างหมากูไม่เคยกลัวใคร
คุ้มนะอย่างนี้คุ้มนะได้ป้อมด้วย
คุ้มกู7 คิวแล้วอะ หาเลยเจมส์ด้านล่าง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 ดูด้านล่างอุ้ยอะไรอะ ปิดหลังเจมส์หลังบ้านเลยหลังบ้าน นะคอแดดแล้วนะคอแดดแล้ว2 3แดด3แดด ตายตายตาย โอเมนเหรอโอเมนเหรอโอเมนกลับมาโอเมนกลับมาโอเมน <laughs> ไม่มีมาละง่อยละกูกลายเป็นง่อยละเอามังกรดีกว่ามังกรดีกว่ากูกลายเป็นง่อยละ มีไม้อีกแล้วเจมมีไม้อีกแล้วมีไม้อีกแล้วมีไม้อีกแล้ว โดดไปแล้ว
ไม่แข่ง
ไม่ไหวไม่ไหว
เยอะ
กูไหวไหมเนี่ย อุ้ย
ลงมาพี่ชาย
โอ้โหกูปาดไปด้วยกูปาดแล้วค่อยลงเมื่อกี้ตั้งใจไว้แบบนั้น บวกกันอีกแล้วเหรอได้นะได้นะได้นะ
เดี๋ยวมาดิ
ไอ้สลิมโดดไปแล้วเอาเล่นเลยเล่นเลย
โอ้
อ่ะโอ้ยเจ็บ ไอ้เหี้ยแรงไป
กินกองกันเป็นกระจุก
ไม่กูฟันแรงไป พร้อมแล้วนะมีคีย์แล้วด้วยกูมีคีย์แล้วด้วย
ก่อนดีกว่า เฮ้ยเขากลับมาแล้วนะ
เออ โอ้โหกูงกลงมา กูงก อยากจะขึ้นเล่นอยู่บนม้าไงคือถ้าปาดนั้นผมรอดอะเลือดผมเด้งมาเลยเว้ยถ้าแบบรอบหน้าวีล่าเอ็นหัวใจเราปุ๊บเราขึ้นมาเลย มันจะล้างซีซีตอนนั้นผมขึ้นเคียวก็จะเล่นง่ายกว่านี้หน่อย แบบแม่งวัดใจอะช็อตเมื่อกี้มันคือวัดใจเลยอะ ถ้ากูไม่ตายนะมึงซวยเจมกูมา เอาให้หน่อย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 
มาแล้ว นี่ไงนี่ไงนะคอนี่ไง กึกเลยอยู่กึกเลยหืม
โดดติด รีบลงม้า รีบคูดาว ไปลุยต่อ
นะ ขอบคุณ
เคเบิลให้หน่อยเคเบิลให้หน่อยเออเคเบิลให้ก่อนเคเบิลให้ก่อน
ป้อมบนนะ
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเพื่อนหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วล่างหมาหมดแล้วล่างหมาผมหมดแล้ว พอ20 วิเจอกัน20 วิขอแค่20 วิเจอกัน อีกรอบหนึ่ง โอ้
โอ้โหลงมาไม่ทันอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยบูโรคูดาว <laughs> บูโรคูดาวทำพิษคูดาวผมพอแล้วมั้งเปลี่ยนเป็นบูทกันซีซีอะ เปลี่ยนเลยเกม โอ้แล้วกูว่า14 14คือเอนติเต็ม3เวลเจมกูมา จะถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไปน้อง
ผมหมดแล้วพี่
หมดเอามังกรเจ็บมังกรถ่ายมามังกรถ่ายมามังกร เพื่อนบวกอีกอะ หนีไปไหนจะหนีไปไหนหนูจะหนีไปไหน
โอ้โหต่อยรอบไม่ตายวะ บอมบนบอมบน
ป้อมบนกูมาไม่ทันใครมันดันป้อมบนเราแตกวะ <laughs> ใครมันดันป้อมบนผมแตกวะ
จีบ
กูดาบ200แล้วโหป้อมล่างไม่แตกด้วยเลือดเหลือ800กว่า หลบกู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 อ้า
โอ้โหอันติเลยว่ะ ไม่รู้ช่วยยังไงอันนี้
ที่อยู่บนม้าไว้ดีสุดเมื่อกี้ เดี๋ยวกูถ้าติดเคลียร์ปุ๊บกูสับเกาะเกิดเลย สับเกาะเกิดสับออฟสับออฟเสร็จสับล็อกชิลสับหมัดแล้วก็ดาบอึดปิดท้ายด้วย amulet รอพร้อมกันครับ กูล้มแผงหลังให้ ไม่ได้ว่ะไม่กล้าไปครับไม่กล้าไปแผงหลังว่ะ
ลึกไปลึกไปเหรอ
กลัวกลัวกลัวกูกลัวจัดเลย20 วิเจอกันไอ้หนุ่ม
พอดีดันคีมีเขาป้อมก็ตอนนี้20 วิพอดีอะ
15 วิ15 วิ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
ยังมาเจม มาคิ ฟันขี้แตกผมถามจริงขึ้นมาคือถ้าขี้ก็คือร้องอ่ะ สองทีผมให้ตัวหลังแผงหลังโดนสองทีตายแล้วก็ถ้าเขาไม่รีบ burst เรานะผมบอกเลยสยองก็รับ kill ไปทั้งหมดครับ20 kill จริงๆก็แผงหลังมันอ่อนด้วยเว้ย damage ก็ประมาณนี้แหละเท่านาตาย่า damage ก็ประมาณ170,000 20 kill ก็ item ไปลองกันได้นะครับม้าสายคีจริงๆแล้วมันต้องเล่นคู่โอมิอาร์มด้วยนะที่ผมก็อยากจะเล่นคีให้มันไวๆอ่ะแต่มันไม่ได้จริงๆว่ะมันต้องแบบต้องมีโอมิอาร์มเว้ยคือโอมิอาร์มเป็นของคู่กายมันส่วนลองกินนุชเหรอมีก็ได้ไม่มีก็ได้ผมอยากจะได้พวกโบเคนซะมากกว่าแต่ ulti มัน cooldown นานจริงก็จำเป็นที่จะต้องเอาบกSpear of Longinus มานะครับเพื่อลด cooldown นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ